โลโลตโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mon Bazou กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำการขับรถนะครับด้วยจอยพวงมาลัยกันนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมอันดับแรกตอนนี้ผมก็เซตจอยพวงมาลัยแล้วนะครับ ไปกันที่ steering wheel นะมันก็จะเซตอ่า ปรับองศาได้นะครับปรับคันเร่งเบรกคลัตช์ได้นะครับแล้วก็ไอ้ตรง shift up shift down เนี่ยมันไม่สามารถทำเป็น hatch pattern ได้เนาะก็เลยได้เป็นแค่ sequential ไปนะครับก็คือ ไอ้เกียร์กระปุกเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาใช้ paddle shift ตรงนี้แทนเอานะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกก่อนดีกว่า เอาคันไหนไปขับก่อนดีอะเอาโคนิกไปขับก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะคือรถมาครับแล้วก็สตาร์ทเลย นี่โอ้โหฟังเสียงซะก่อนเสียงนี่สุดยอด ปลดเบรกมือแป๊บ เอาละ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองขับดูกันนะครับผม อ้าว ทำไมดับอ่ะ <laughs> ดับเฉยเลย โอเคครับถอย ถอยออกมาถอยออกมาปึ๊บ โอเค เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ ให้อารมณ์เหมือนเหมือนขับรถจริงอยู่ทุกคน ไปครับ มันดีตรงที่ว่าเราสามารถเหยียบนิดเดียวได้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นรถเทอร์โบก็ผมว่าน่าจะพอขับได้อยู่อะ พวงมาลัยตอบสนองดีครับผม ขับสนุกเลยนะแบบนี้ ไปครับยาวไป เออเฮ้ยเขาท่าดีว่ะทุกคน ขับมันขับมัน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขับไปที่สนามแข่งนะทุกคนนะ แบบว่าเอารถไปลองนิดนึงนะครับผม ว่ารถเรามันแรงแค่ไหน แล้วก็ขับด้วยจอยพวงมาลัยมันจะ มันจะดีหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวตรงนี้เบาครับ โค้ง อ่า โอเค ไปยาวไป เดี๋ยวไปซิ่งรถกันในเมืองสักนิดหนึ่งนะทุกคน ไปครับเหยียบกันไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผม อู้อย่างแรง เอ้ยเดี๋ยว มาผิดทางอ่ะ ขอเลี้ยวแป๊บ มาผิดทางมาผิดทาง นี่ต้องมาทางนี้ ไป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  ยาวไปทุกคนยาวไป เมื่อกี้ไม่ได้แวะเติมน้ำมันเลยอะ <laughs> น้ำมันมันจะหมดก่อนเปล่าวะ ไปครับผมโอ้โหอย่างซิ่ง วิ่งเกือบสองร้อยครับทุกคน อย่างแรงอย่างแรง ไปกันเลย วู้ฮู้ เฮ้ยเดี๋ยวสนามแข่งอยู่ไหน เบรกก่อนเบรกก่อน เกือบเลยเกือบเลย มาครับเข้ามาในสนามแข่งแล้วทุกคน มาในสนามแข่งแล้ว อ่าเดี๋ยวลองไปแข่งดูสักสนามหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวลองตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้หรือตรงนู้นดีวะ ลองตรงนี้ก่อน อ่าโอเค ไปครับ ยาวไปยาวไป เฮ้ยมันดีว่ะทุกคน มันดีมันดี อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาเร็วเกินมาเร็วเกิน ผมว่าปรับมุมมองหน่อยดีไหมเออ ปรับเอาขับขี่มุมมองแบบนี้ดีกว่า ลองดูลองดู เผื่อจะถนัดขึ้น ไปครับ ยาวไปยาวไป เดี๋ยวคอยดูนะว่าเวลามันจะดีกว่าเดิมไหม <laughs> มาเร็วเกิน เร็วเกินไปหน่อย โอเค ไปครับ รอบแรกเนี่ยไม่นับนะครับผมเพราะว่ารอบแรกเราออกตัวจากศูนย์ มันจะไม่นับ แต่รอบต่อไปนี่แหละมันถึงจะนับ ไปทุกคน ยิงยาวไป อุ้ย เกือบเกือบเกือบ เกือบเลี้ยวผิดเมื่อกี้ ไปเว้ยไปเว้ย เสียงมันเร้าใจมากเลยทุกคน ไปเว้ยไปเว้ย ยาวไปครับ เสียงโคตรเร้าอ่ะ แวบ เอาละเหยียบมิด เหยียบมิดเหยียบมิด โอ้ยตรงนี้เลยโค้งอะ <laughs> โอ้เลยโค้งเรียบร้อยเลย กำลังจะดีๆแล้วเชียว โอ้เสียดายว่ะ เลยโค้งเฉยเลยอะ ผมว่ามารอ รอทำรอบสั้นดีกว่าทุกคน รอขับแบบว่ารอบสั้นดีกว่ารอบ รอบนี้รู้สึกว่าผมพลาดเยอะเลยว่ะ แต่ว่าขับสนุกครับผมขับสนุกมาก เดี๋ยวลองเอารถคันอื่นมาแข่งเอามา แบบว่า ใช้ดูไหมทุกคน อ่าเดี๋ยวลองเอารถคันอื่นมาดีกว่า เอารถอะไรมาดีอะ เอาเป็น buggy ก่อนแล้วกัน มา buggy มา สตาร์ทเครื่องเลย โอเคครับผม เหมือนมีคนบอกผมว่าเกจน้ำมันอยู่ตรงไหนนะ buggy อ่ะ ผมยังไม่เห็นเลย อ๋อนี่ไง <laughs> ไอ้ตรงนี้คือเกจน้ำมันนะครับผมอยู่ที่ถังนะทุกคน เออผมก็เพิ่งสังเกตเนาะ มาครับเดี๋ยวเราไปขับ buggy กัน อืมฟังเสียงสักก่อน โอ้ buggy นี่มัน buggy นี่มันแรงจัด โอ้ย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  ขับ buggy บ้างทุกคน buggy นี่ยังไม่เคยเอามาลอง หรือว่าเอามาลองนี่ยัง เหมือนเหมือนยังไม่ได้มาลองนะ มาครับ อ้าวไม่ได้เหรอมาพร้อม ไป เดี๋ยวไปครับผมว่ามาแข่งรอบนี้ดีกว่า รอบแบบว่า วงวงกลมดีกว่าทุกคน น่าจะง่ายกว่านะครับ อุ๊ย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 ไม่ง่ายแล้วไม่ง่ายแล้ว <laughs> โอ้ไม่ง่ายแล้วทุกคน ไปไปยาวไปยาวไปยาวไป เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะสิบเก้าวิ ไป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  ผมขอตั้งสติตั้งสมาธิดีๆก่อนนะ เวลาขับมันมันต้องมีสตินะครับผม โอเคไป รอบแรกก็ได้สิบเก้าวิใช่ไหมเดี๋ยวรอบนี้ต้องให้ได้ดีกว่าเดิม โอเค ไปครับ โอเคเฮ้ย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  สิบเจ็ดเว้ยทุกคน สิบเจ็ดจุดสองว่ะเอาเรื่อง ไปครับ สิบหกจุดสามว่ะอ้อ ไปเว้ยไปเว้ย ไปเว้ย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  สิบหกจุดสาม อ้าวสิบเจ็ดว่ะ <laughs> ได้สิบเจ็ดนะครับผม เดี๋ยวลองไป drag ดูดิทุกคน buggy นี่เราเคยไป drag ยังวะ เหมือนยังไม่เคยนะ เดี๋ยวลองไป drag ดูทุกคน โอเค ผมไม่รู้เกมนี้มัน drift ได้ป่ะวะ อยากจะลอง drift อยู่เหมือนกัน แต่เอาจริงๆแค่ขับธรรมดาผมว่า ลำบากแล้วนะ คือพวงมาลัยมันโอเคเลยแหละทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะ เครื่องดับอะสตาร์ทเครื่องแป๊บ ต้องใส่เกียร์ว่างสตาร์ทนะครับผม โอเค มา พร้อม โอเค พร้อม มาครับ ไป เดี๋ยวไปครับ buggy ได้กี่วิ แปดจุดหนึ่งครับผม เอาเรื่องว่ะ buggy ถือว่าเร็วเนี่ย แปดจุดหนึ่งนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอารถคันอื่นมาบ้างดีกว่า เอาคันนี้ไปจอดดีกว่า อ่า รู้สึกว่ามันจะมีเวลา บันทึกให้เรานะทุกคน มีเวลาบันทึกอยู่ตรงเนี้ย อ่า นี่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  buggy นะครับ ทาง drag นะครับผม แปดจุดหนึ่งนะ เร็วกว่าโคนิกอีกอะโคนิก เก้าจุดเจ็ดอะ <laughs> มาต่อไปเอาคันไหนไปต่อดี เอา เอา race car ดีกว่าทุกคน นี่ เอารถแข่งไป เอาลองลองเอาไป drag ก่อนนะครับผม แล้วก็ไปวิ่ง เอ้ย สตาร์ทยังไงวะ อ๋อ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาไป drag ก่อนนะทุกคนนะ โอเค ได้อยู่ feel ในการขับคือแบบ เหมือนเกมขับรถทั่วไปนะครับผม ได้เลยมี force feedback ด้วย โอเค โอเคถอยหลังแป๊บ เอาดับ โอเค มา โอเค มา โอเคครับ พร้อม ไปครับ เอา ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เหมือนเราออกตัวก่อนนะเมื่อกี้ อ่าโอเค ไปครับ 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 เท่าไหร่ครับ เก้าจุดสาม วินาทีครับผม เอาเรื่อง เอาเรื่อง เก้าจุดสาม ว่ะทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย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  เดี๋ยวลองเอาปิกอัพมาบ้างดีกว่า โอเค ดับเครื่องครับผม เออ เอาปิกอัพดีกว่าเนาะ โอ้ทัก มาครับ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นรถ ปิกอัพคันนี้นี่ จะได้กี่วินะทุกคน เอาดึงเบรกมือก่อน โอเค ไป เดี๋ยวจะลองให้หมดทุกคันนะครับวันนี้ อ่า เปิดไฟหน่อย ไปครับผม ผมว่าน่าจะมีสักสิบ สิบ สิบห้าไปฮะ เดาเดา ใช้ verb to เดาไปก่อนนะครับ มา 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 แวบ โอเค ไปหลังแป๊บนึง มา พร้อม ไปครับผม สับสองครับ สับสามครับ ไปครับ น่าจะมีสิบสามวิว่ะ ปึ๊บ สิบเอ็ดวิ โอ้ เอ้ย วิ่งดีอยู่นะ สิบเอ็ดวิครับผม ทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไป สิบเอ็ดวินะครับ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เฮ้ย ใช้ได้เลยว่ะ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเอาคันอื่นมาอีก อ่า เอาอะไรมาดี เอา เอ ที วี มาดีกว่ามั้ง มา ขี่ เอ ที วี บ้างนะครับผม โอเค มาครับ เอ ที วี ก็น่าจะแรงอยู่นะทุกคน แมน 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 <laughs> เกียร์มันค่อนข้างเยอะว่ะ เอ ที วี อ่ะ สับเกียร์มันเลยทุกคน ไปไปไปยาวไป ไม่รู้เขาให้เราลองหรือเปล่านะ เอ ที วี อ่ะ โอเค มาครับ มาลองกัน เอ ที วี คันนี้จะแรงขนาดไหน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟยังไม่มาไฟยังไม่มา โอเค ไปครับ ไปครับ เอ ที วี แรงแรงอยู่แรงอยู่ ไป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  สุดยอดสุดยอดไปครับยาวไปครับยาวไปครับ แล้วก็สิบห้าวิครับผม <laughs> เอ ที วี ครับสิบห้าวินะฮะ ก็ถือว่าแรงอยู่นะทุกคน เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เอ ที วี นะครับผม ไหนไปดูเวลาดิ เวลาตอนนี้คือที่ดีที่สุดคือ buggy นะครับผม รองลงมาก็จะเป็น race car นะครับแล้วก็เป็นโคนิกนะครับผมแล้วก็เป็น รถกระบะแล้วก็ เอ ที วี นะเหลือเลมิไซนะครับผม อ่าเลมิไซมา นี่เลมิไซน่าจะ เอาสตาร์ท เอ้ยเลมิไซไม่มีไฟเหรอ เลเลมิไซไม่มีไฟวะทุกคน ผมไปทำให้มันมีไฟก่อนดีไหมกลับไปบ้านก่อน เออผมจะบอกว่าผมไปหากัญชากับน้ำเมเปิลมาได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ นี่คือน้ำเมเปิลนะครับผมเป็นน้ำเชื่อมเมเปิลนะมันคือมันก็คือน้ำเชื่อมกลิ่นเมเปิลแหละทุกคนซึ่งกลิ่นมันจะหอมเหมือนคล้ายๆแพนเค้กอะทุกคน ซึ่งเขาก็เอาไว้กินกับพวกแป้งไอ้พวกแพนเค้กนะทุกคนนะแล้วมันก็หอมคล้ายๆกันนะครับ ลองกินดูก็ เหมือนน้ำเชื่อมทั่วไปแหละแต่เป็นกลิ่นแบบกลิ่นหอมนะครับผมหอมดีนะ แล้วก็ กัญชาอันนี้ก็กินแล้วก็ไม่เมานะครับผมเป็นแค่ใบเฉยนะมันเหมือนเป็นชาเฉยๆอะชงแบบกินให้มัน <laughs> กินทำไมก็ไม่รู้อะกินกินแล้วไม่เมานะอ่ะเดี๋ยวต่อไปก็ ไปลองนี่ดีกว่า ไปลอง เลมิไซนะครับผม อ่ะต้องวิ่งไปโอ้โหวิ่งไปนู่นเลยไปไปวิ่งไปวิ่งไปเลมิไซมันไม่มีไฟไงผมก็เลยต้องปรับให้มันเป็นตอนเช้าก่อนนะครับผม มันถึงจะเฟี้ยวฟ้าวนะฮะโอเคดึงเบรกมือลง เอาละไป เอาเลมิไซไปลองดู เดี๋ยวไป เลมิไซนี่อารมณ์เหมือนเป็นรถแข่งแบบ แบบพวกไอ้นั่นแหละ NASCAR เลยนะ ถอยหลังถอยหลัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาละ เอาไม่ตรง เอ้า ทำไมมันดับวะ เครื่องดับเฉยเลย โอเค เอาละ พร้อม พร้อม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  เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไปครับ น่าจะมีเก้าวิ สิบจุดหนึ่งว่า โอ้โห ถือว่า ถือว่าอันนี้อยู่นะ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะได้ดีกว่านี้ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเราเอาเลยมิสไซล์ไปวิ่งวิ่งลูปก่อน ดูซิว่า วิ่งลูปมันดีไหมเออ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  ลูปมาอยู่ทางนี้ ลองเอาเลยเอาเอาเลไปวิ่งลูปก่อนนะ แวบ ลองดูลองดู โอเคครับผม ดูซิว่าจะได้ประมาณกี่วิ ไม่ตรง มาครับ พร้อมลุย ไปอย่าไป แล้วทำไมควันขึ้นเยอะขนาดนี้วะ ดูควันเยอะมากอะทุกคน โอ้โห oversteer ครับผม Oversteer ว่ะ เกือบ เกือบเรียบร้อยแล้ว อ่ะยังได้อยู่ยังได้อยู่ ตัวนี้ก็เข้าโค้งเบาๆหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ขนาดคืนพวงมาลัยแล้วนะ เฮ้ยทำไม ทำไมควันมันเยอะจังเลยอะ <laughs> รถเราอุณหภูมิขึ้นแล้วหรือเปล่า ทุกคน ดูดิ มันขึ้นมันขึ้นว่าฮีทนะทุกคนนะ เนี่ย มันขึ้นว่ารถเรามันมีอุณหภูมิแบบว่าเยอะนะครับผม อ้าว น้ำมันหมด <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย น้ำมันหมดหรือเครื่องมันดับอะ ผมว่าไม่ขับแล้วเลยมิสไซล์เนี่ย ไม่เฟี้ยวเลยแล้วดูควันดูควัน ควันแบบว่า อ้าวดับอีกแล้ว ดับอีกแล้วทุกคนดูควันดูควัน ดูควันขึ้นแบบโอ้โห <laughs> เอาไปวิ่ง drag ทีเดียวเองอะดูควันขึ้นดิ โอ้ my god แล้วคือไงมีถังดับเพลิงหรือว่ามันมันจะหล่อเย็นยังไงอะ มันจะระบายความร้อนยังไงวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับผม เอออะ แต่น้ำมัน น้ำมันคิดว่าน่าจะยังไม่หมดนะ เอออะ สารพัดจะเจอนะครับผม อ่ะและนี่ก็คือรถหกคันนะครับเอามาวิ่งในสนามดูก็สนุกดีนะครับผมและนี่ก็เป็นเวลาที่เราทำได้นะครับ วิ่งเร็วสุดนะครับทาง drag ก็จะเป็น buggy นะครับผมรองลงมาก็จะเป็น race car แล้วก็เป็นโคนิกนะครับ แล้วก็เป็นเลมิไซแล้วก็เป็นกระบะแล้วก็เป็น เอ ที วี นะครับผม เออ buggy นี่แรงสุดนะครับผม โคตรเฟี้ยวเลยนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ครับดูรถควันขึ้น รถไฟไหม้ <laughs> ไม่น่ารอดแล้วเลมิไซ อ่ะวันนี้ก็เล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน่าจะ ถูกใจหลายๆคนนะครับกับการใช้จอยพวงมาลัยในการเล่นนะครับผมเสียดายตรงที่ว่ามันต่อ H pattern ไม่ได้นี่แหละเออถ้าต่อได้มันมันจะดีมากเลยนะครับแต่ก็ใช้เป็น Paddle Shift ก็ถือว่าโอเคอยู่นะพอเล่นได้นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับบ๊ายบาย